รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา ทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เป็นอันว่าค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับที่ทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส Federal Reserve นะครับภายใต้การนำของ Janet Yellen มีแนวโน้มสูงมากๆเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคุณวัชรา
ค่ะ
ที่จะขึ้นดอกเบี้ยภายใน ระยะเวลาครึ่ง หลังของปีนี้ซึ่งเราก็ผ่านมาแล้วนะครับหลายฝ่ายจับตาดูว่าช่วงเดือนกันยายนตุลาคมที่ที่จะถึงนี้ เฟด จะขึ้น ดอกเบี้ยนับเป็นครั้งแรกเลยนะครับหลังจากที่กดดอกเบี้ยลง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่หลังวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ crisis นะครับตั้งแต่ปี สองพันแปด สองพันเก้า เป็นต้นมานะครับทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริการวมทั้งธนาคารกลางหลักๆอื่นๆของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Bank of England นะครับ Bank of Japan รวมทั้ง European Central Bank ได้ทำการแทรกแซงเข้าไปในตลาดการเงิน อย่างเข้มข้น หนักหน่วงรุนแรงนะครับทั้งนี้เพื่อที่จะทำให้ เศรษฐกิจ หรือว่าระบบการเงินเนี่ยไม่ล่มสลายไปนะครับซึ่งช่วยประคองให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตฟื้นตัวมาได้ระยะหนึ่งนะครับมาจนถึงปีนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับผ่านไป เจ็ด ปีเต็มๆพอดีเลยนะครับมาถึงจุดนี้แล้วตลาดค่อนข้างที่จะรับรู้เรื่องราวหรือว่าข่าวสารจาก การที่เจเน็ตเยเลนเนี่ยได้ส่งสารไปให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบกันไปแล้วต่อไป จะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่ว่าดอกเบี้ย จะต้องค่อยๆสูงขึ้นอีกแล้วนะครับซึ่งก็จะสวนทางกับความพยายาม ของทางฝ่าย คณะกรรมการนโยบายทางด้านการเงินของเราที่ผ่านมานะครับพยายามเร่งกดดอกเบี้ยลงนะครับเพื่อที่จะฟื้นเศรษฐกิจรวมทั้งเร่งนะครับการดำเนินนโยบายให้บาทอ่อนนะครับเพื่อจะช่วย ให้การส่งออกเนี่ยมีการฟื้นตัวแต่ในขณะที่ ดอกเบี้ยของเฟดนะครับจะเป็นผู้นำใหญ่นะครับ เป็นเสาหลักนะครับของระบบเศรษฐกิจโลกที่จะดันดอกเบี้ยขึ้นวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าผลกระทบของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับคุณวัชรา
ค่ะ ก็คุณทนงเราคงจะเห็นนะคะว่าช่วงนี้เนี่ย ตลาดการเงินทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนแล้วก็ปั่นป่วนพอสมควร นะคะ สาเหตุหนึ่งเนี่ยก็ตอนหน้านี้ก่อนที่จะพูดถึงว่า Federal Reserve เนี่ยเป็นสัญญาณครั้งสุดท้ายล่าสุดที่ทำให้เห็นว่า <coughs> ความปั่นป่วนของตลาดการเงินโลกที่เกิดขึ้นเนี่ย ว่าสหรัฐเนี่ย มีแนวโน้มจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแล้วก็คงคงจะเห็นว่าความปั่นป่วนเนี่ยเกิดขึ้นจากที่ตลาดหุ้นจีนก่อนนะคะที่ตกต่ำลงเนี่ยในช่วง ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งว่า สิ่งที่ทางการจีนเข้าไปแทรกแซงรวมทั้งพยายามที่จะหล่อเลี้ยงตลาดเนี่ย ทางการจีนบอกว่าตอนนี้พยายามจะหาทางที่จะ exit plan ก็คือว่าเป็น แผนที่จะออก สู่ภาวะที่มีทั้ง การควบคุมแล้วก็มีทั้งการผ่อนคลายเนี่ยเพื่อให้ตลาดหุ้นเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะที่เป็นปกติเพราะฉะนั้นเราคงต้องจับตาดูว่าในระยะใกล้นี้เนี่ยทาง ทางการจีนเนี่ยจะดำเนินการเรื่องนี้ยังไงนะคะส่วนไอ้การที่บอกว่า Federal Reserve เนี่ยจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็บอกว่าสัญญาณหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มแสดงให้เห็นเนี่ยมาตั้งแต่เดือน เมษายนที่ผ่านมาเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยในตลาดพันธบัตรของของของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จาก ศูนย์ จุดประมาณสักสี่ ศูนย์จุดสี่แปด อะไรอย่างเงี้ยนะคะในช่วงเดือนเมษาปีนี้ค่อยๆขึ้นมาจนถึงระดับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะคะซึ่ง เมื่อสักเดือนประมาณเดือนต้นเดือนเมื่อปลายเดือนมิถุนาที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเหมือนกับตลาดยังคงลังเลลังเลอยู่เนี่ยก็มีการปรับตัวลงเล็กน้อยมาอยู่แถวๆสักประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดหกศูนย์ นะคะก่อนที่จะ
อืม
พุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตั้งแต่วันที่สิบ สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยณล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับ Fed Fund Rate เนี่ยซึ่งเป็นอัตราการอ้างอิงของสหรัฐเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงนะคะระหว่าง ศูนย์จุดสองห้า กับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยก็เป็นสเปรดที่ค่อนข้างขึ้นเร็วพอสมควรนะคะเพราะนี่แหละคือสาเหตุที่อันหนึ่งที่ที่ มีการมองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เงินดอลลาร์ที่เคยเป็น carry trade เอ่อ currency อันหนึ่งเนี่ยแล้วก็กระจายไปลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินทั่วโลกเนี่ยเริ่มมีการทยอยขายแล้วก็ล่าสุดเกิดขึ้นกับตลาดทองคำ เพื่อที่จะดึงดอลลาร์กลับนะคะ
ครับ เอ่อทีนี้ใน ภาพกว้างที่เราควรที่จะมองดูต่อไปนะครับว่า สัญญาณที่สำคัญสำคัญเนี่ยจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจหรือว่าระบบการเงินรวมทั้งสถานภาพของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็คือ ปัจจัยประการแรกนะครับที่เขามีการพูดกันนะครับว่าภาวะติดลบของเงินเฟ้อที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มที่จะชะลอตัวลงไปแล้วนะครับ เงินเฟ้อเริ่มที่จะ ยืนหยัดอยู่ได้นะครับแล้วก็ค่าแรงงานเนี่ย ที่ที่เป็นจริงนะครับที่หลังจากหักเงินเฟ้อไปแล้วนี่เริ่มมีสูงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจโลกอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นใน เยอรมันญี่ปุ่นหรือว่าประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้คือความเห็นของ นักเศรษฐศาสตร์หรือว่านักวิเคราะห์เนี่ย ทางด้านกระแสหลักนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองก็คือ การที่เฟด ที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยนี้ก็หมายความว่าภาวะดอกเบี้ยที่ต่ำเนี่ยจบแล้วนะครับ game over นะฮะเกมต่อไปก็คือ นักลงทุนหรือว่าผู้ที่กู้ดอลลาร์มาเนี่ยจะต้องเจอ ภาวะดอกเบี้ยการชำระคืนที่จะต้องสูงขึ้นแล้วก็ภาวะตลาดการเงินที่จะต้องผันผวนมากยิ่งขึ้นนะครับนำมาสู่เขาเรียกว่าการลดหนี้นะครับ deleveraging นะครับพูดง่ายว่าใครก็ตามที่มีดอลลาร์เยอะก็ต้องแห่กันนะครับจ่ายหนี้เพราะว่าดอกเบี้ยสูงขึ้นรวมทั้งที่สำคัญนะครับอัตราแลกเปลี่ยนของดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นปักเลยนะครับทำให้แหมราคาทองราคาน้ำมันเนี่ย ร่วงกันยังเหมือนนกปีกหักเลยนะครับ ประการที่สามก็คือถ้าเจเน็ตเยเลนออกมาท่าทีแบบนี้ก็หมายความว่าการแทรกแซงของธนาคารกลาง ในตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยจะลดน้อยลงใช่ไหมครับจะมีความพยายาม ที่จะพูดง่ายว่าคายของที่ตัวเองกลืนเข้าไปอย่างผิดปกตินะฮะก็คือพวก security นะครับ ต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นของเอกชนหรือว่าของรัฐบาลเนี่ยต้องทยอย นะครับ ส่งคืนตลาดนะครับเพื่อให้ตลาดเนี่ยกลับไปสู่ภาวะปกติไอ้ช่วงที่ทำเนี่ยมันจะสร้างความ ผันผวนอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าจีนอินเดียรวมทั้งเอเชียตลาดเกิดใหม่กลายเป็นเสาหลักที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจโลกให้มีการเจริญเติบโตนะครับในขณะที่ เสาหลักอย่างสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรป รวมทั้งญี่ปุ่นเนี่ยมีความอ่อนแอลงแต่ณขณะนี้ ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าจีนเนี่ยเจอภาวะฟองสบู่ขณะนี้ต้องพยายามแก้ปัญหานี้และต้องยืนพื้นนะครับให้เศรษฐกิจเนี่ยยังคงอยู่ในระดับที่สูงต่อไปเพื่อที่จะสร้างปัจจัยพื้นฐานนะครับมารองรับตลาดหุ้นหรือว่าสร้างความมั่นใจนะครับและที่ผ่านมาก็ประกาศตัวเลข เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังคงยืนพื้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่และในระหว่าง หกเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจีนยังคงยืนได้อยู่แต่ชัดเจนนะครับภาคการส่งออกของจีน การบริโภคภายในของจีนการลงทุนของจีนโดยรวมนะครับจะต้อง ซบเซาลงหมายถึงว่าจะต้องช้าลงไปในทิศทางที่ช้าลงซึ่งแน่นอนจะมีผลกระทบต่อ ประเทศ ต่างๆทั่วโลกครับ
ค่ะ อ๋อ <coughs> ตอนนี้จะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนลง โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยดัชนีของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยขึ้นไปสูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะคุณทนง เกือบจะ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เหมือน เอ่อ เมื่อปีก่อนหน้านี้ที่ที่เคยขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น แน่นอนเลยว่าเงินบาทของเราเนี่ยถึงได้อ่อนค่าลงเนี่ยค่อนข้างรวดเร็ว วันนี้เงินบาทเนี่ยอ่อนลงมาอยู่ที่ สามสิบสี่บาทสี่สิบแปด สตางค์ เกือบจะแตะ
อืม
สามสิบสี่บาทห้าสิบ แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่ที่เราจะเห็น สามสิบห้า บาทในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็ได้
อืม
ทีนี้มองดูว่าทำไมเงินบาทที่อ่อนค่าลงเนี่ย เราก็คง ต้องจ่ายแพงขึ้นนะคะสำหรับการนำเข้า แล้วก็ราคาน้ำมันที่เราได้ประโยชน์เนี่ยอาจจะไม่ได้ประโยชน์เต็มที่นัก แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นปัจจัยดีอยู่บ้างเหมือนกันที่อาจจะช่วยการส่งออกแต่จะช่วยได้ขนาดไหนเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนักว่าจะช่วยได้มากหรือเปล่า เพราะว่าณขณะนี้ปีนี้หลายคนเชื่อแล้วว่าการส่งออกของเราเนี่ยจะติดลบระหว่างศูนย์ไปจนถึงลบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยการส่งออกเนี่ยที่จะเกื้อหนุนจากเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ยจะเข้ามาเป็นพระเอกช่วยได้หรือเปล่าเนี่ยก็น่าจะต้องติดตามดูเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดส่งเกิดไม่เป็นปัจจัยช่วยเนี่ยปีนี้เราคงลำบากอีกปีหนึ่ง เพราะว่ากำลังซื้อที่หดหายไป โดยเฉพาะคนกลุ่มที่มีรายได้ชนชั้นกลางเนี่ยในภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวแล้วก็เติบโตในอัตราค่อนข้างต่ำเนี่ยรายได้จะมีข้อจำกัดในการที่ภาระหนี้สินก็มีมาก เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้รับผลกระทบทั้งจากปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยข้างในของเราเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของสถานการณ์โลกเป็นเรื่องที่เราจับตา ไม่กระพริบเลย ล่าสุดคุณทนงมี นักบริหารการเงินใช่ไหมคะจากสหรัฐอเมริกาที่เป็นแขกของแบงก์ชาติคุณทนงจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเขาพูดถึงสถานการณ์ความเสี่ยงของตลาดการเงินโลกในขณะนี้ยังไงบ้างนะคะ
ครับจริงๆแล้วเขาชื่อฟิลิปนะครับ ฮิลเดอร์แบรนด์อดีตเป็นถึงนะครับผู้ว่าการธนาคารของสวิตเซอร์แลนด์นะฮะและขณะนี้ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานของ BlackRock BlackRock เนี่ยเป็นบริษัทจัดการบริหารทรัพย์สินสินทรัพย์นะครับเป็นพวก hedge fund อะไรด้วยนะครับมีพอร์ตใหญ่ที่สุดในโลกนะครับบริหารพอร์ตอยู่ สี่จุดแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาครับ
โอ้โหใหญ่มากเลย
ใหญ่กว่าประเทศไทยกี่เท่าเนี่ย
<laughs>
ก็เกือบห้าล้านล้านห้าสามสิบห้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านล้านบาทนะครับโอ้โหพอร์ตที่บริหารอยู่นะ
ครับ ใหญ่กว่าประเทศไทยสักสิบเท่าได้มั้ง
โอ้ไม่รู้กี่ กี่เท่านะครับต่อกี่เท่านะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเอ่อ เข้ามาเป็นแขกของทางธนาคารประเทศไทยนะครับแล้วก็มาแล้วก็ให้ข้อคิดที่น่าสนใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอ่อ เศรษฐกิจโลกเวลานี้รวมทั้งปัจจัยที่ไม่แน่นอนนะครับที่เรากำลังเผชิญนะครับทีนี้ก็บอกว่าโดยภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจโลกนี้มีการฟื้นตัวไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเยอรมันนะครับ ประเทศต่างๆทั้งหลายนะครับอัตราเงินเฟ้อลดลงนะครับแรงค่าแรงงานเนี่ยดีขึ้นนะฮะแต่มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเยอะเลยจากการ ประการแรกอย่างที่ผมบอกนะฮะการที่บริษัทต่างๆทั้งหลายจำต้องลดหนี้ขึ้นจากภาวะ ดอกเบี้ยขาขึ้นของทางด้านสหรัฐอเมริกาซึ่งเจเน็ตเยเลนค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับบอกว่าจะ ขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพื่อจะสกัดกั้นเงินเฟ้อหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยมาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วอันนี้คือความเสี่ยง อันแรกนะครับความเสี่ยงอันที่สองก็คือความเสี่ยงจากการที่ตลาดจีนเนี่ยทางการจีนว่าจะสามารถรักษา ให้ตลาดหุ้นมีเสถียรภาพได้หรือเปล่านะฮะหลังจากที่ตลาดหุ้นอย่างที่เราทราบกันนะครับเป็นฟองสบู่แล้วก็แตกนะครับ เอ่อ market cap นะครับหายไปตั้งสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ จนถึงขณะนี้เนี่ยทางการจีนเนี่ย สามารถ เอาอยู่นะฮะเอาอยู่โดยภาพรวมแต่ว่าวันนี้ตลาดหุ้นจีนเดียวมีทีท่าว่าจะตกฮวบฮาบเหมือนกันนะครับเพราะว่าผู้จันเองก็ยังไม่แน่นอนนะครับว่าทางการจีนจะรักษาตลาดหุ้นได้หรือเปล่าถ้ารักษาไม่ได้ก็จะมีผลโดยรวมต่อภาพรวมของ จี ดี พี ของจีนนะครับซึ่งต้องรักษาให้ได้ยืนพื้นให้ได้นะครับซึ่งทางนายฮิเดแบรนด์เนี่ยเชื่อว่าอัตราการเจริญเติบโตของจีนยังยังไปได้นะครับในระดับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสี่ยงอันหนึ่งก็คือเรื่องการที่ทางการต่อไปนะครับที่เป็นตำรวจ โลกของทางด้านสถาบันการเงินนะครับที่ดูแลฝ่ายกำกับฝ่ายตรวจสอบเนี่ยจะเข้มงวดขึ้นนะในกฎระเบียบของ ในเรื่องงบดุลในเรื่องทรัพย์สินเอ่อทรัพย์สินเสี่ยงนะครับหรือว่าปัจจัยอะไรต่างๆทั้งหลายก็จะทำให้แบงก์หรือสถาบันการเงินเนี่ยจะต้องนะครับดำเนินนโยบายซึ่งสอดคล้องกับระเบียบใหม่ที่คุมเข้มนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้ระบบการเงินโลกเนี่ยมีวิกฤตเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็คือความเสี่ยง อีกอันหนึ่งนะครับที่เขาพูดน่าสนใจนะครับก็คือ การอันนี้เป็นโอกาสมากกว่านะครับคือการปฏิวัติของระบบ ไอ ที นะฮะหรือว่าการมาถึงของยุคของเครื่องจักรกลนะครับที่จะทำให้ระบบเศรษฐกิจโลกเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูไปสู่ยุคใหม่ ได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทใดขึ้นอยู่กับประเทศใดจะสามารถปรับตัวให้เข้าได้หรือเปล่าเพราะนี่เป็นโอกาส
อืมค่ะ
ไอ ที จะเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเพิ่ม productivity นะครับ แต่ประเทศใดที่ไม่สามารถจะปรับได้บริษัทใดที่ไม่สามารถที่จะปรับให้มีประสิทธิภาพได้บริษัทนั้นก็จะล้าหลัง ไม่เป็นที่น่าดึงดูดใจปัจจัยเหล่านี้นะครับเป็นความไม่แน่นอนเป็นความเสี่ยงในขณะที่เศรษฐกิจโลกดูเหมือนว่าจะฟื้นแต่ฟื้นช้าๆอย่างแผ่วๆจำเป็นที่จะต้องได้แรงเสริมจากการลงทุนใหม่ๆ แล้วก็การปรับปรุงประสิทธิภาพในทางด้านการผลิตการปฏิรูปนะครับผ่านการปฏิวัติของทางด้าน ไอ ที ครับ
ค่ะโอ้โหอันนี้คือ New World Order หรือเปล่าคุณทนง <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยคงต้องเหนื่อยกันอีกเยอะนะเพราะว่า พูดถึงเทคโนโลยีมันก็ต้องมาคู่กับการปฏิรูปทางโครงสร้างทางเศรษฐกิจ แล้วก็มันก็ไม่ใช่การปฏิรูปแค่แค่ในตลาดการเงินทั่วโลก แต่มันหมายถึงการปฏิรูปเศรษฐกิจทั้งระบบ แล้วถ้าบ้านเราจะต้องวิ่งตามกัน เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีอัตราการเติบโตสูงๆ เหมือนกับช่วงหนึ่งที่เราเคยโตถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงยุคทองเศรษฐกิจก่อนหน้านั้น แต่เป็นยุคทองที่เป็นฟองสบู่ แล้วในที่สุดฟองสบู่บ้านเราก็แตก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งในช่วงนั้น ธุรกิจก็เป็นหนี้เป็นสินกันมากมาย แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่หนี้สินกลายเป็นภาระของคนครัวเรือน
อืม
คนภาคอย่างพวกเราที่ทำมาหากินกัน แบบนี้กินเงินเดือน เป็นมนุษย์เงินเดือน เพราะฉะนั้นในภาวะหนี้ครัวเรือนที่กำลังเพิ่มขึ้นสูงๆ แล้วต้องมาเจอภาวะเศรษฐกิจที่บีบรัดให้ต้องมีการปฏิรูปเพื่อให้ทันกับโลกเนี่ย
อืม
คงเหนื่อยน่าดูนะคุณทนง
ครับ
แล้วเป็นอันตรายขนาดไหน ถ้าเราจะต้องถีบตัวเองให้มีอัตราการเติบโตสูงๆเนี่ย
อืม
เราควรจะมองระยะยาวกันออกไปไหม หรือแทนที่จะมองระยะสั้นๆ เพื่อตามให้ทันคนอื่นเขา
อืมคุณวัชราจริงๆแล้วการปฏิรูปเนี่ยเราควรปฏิรูปตอนที่เราเข้มแข็งแข็งแรงนะ
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราก็พลาดโอกาสนะครับในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจจำได้ไหมฮะ สองพันแปด สองพันเก้า ที่รัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้ามาหลังจากนั้นก็รัฐบาลปูอะไรทำนองนี้มาไม่มีการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเราเลยให้ทำให้เศรษฐกิจเราเข้มแข็งนะครับมีแต่การ ใช้จ่ายทางด้านภาครัฐบาล มีแต่การบริโภคนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยภาคการส่งออกไม่ได้มีการปรับปรุงทางด้านการผลิตนะครับการส่งออกเนี่ยลุ่มๆดอนๆนะครับไม่เข้มแข็งเหมือนเดิมแล้วก็การลงทุนค่อนข้างที่ จะน้อยนะครับอ่อนแอนะครับไม่ได้มีการซื้อเครื่องจักรอุตสาหกรรมหรือว่ามีการพัฒนาฝีมืออะไรต่างๆหลายเพื่อให้ดันนะครับเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจของเรามีความ เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเราพลาดโอกาสมากพอเราพลาดโอกาสมาถึงจุดๆนี้โอ้เศรษฐกิจของเราตอนนี้เป็นไง อ่อนแอ
อ่อนแอแล้วก็เติบโตต่ำมีคนบอกว่าอย่างนี้คุณทนงบอกว่าถ้าเรามองข้ามช็อต โอเคระยะสั้นเราก็ประคองตัวให้รอดแต่ถ้ามองระยะยาวสิ่งที่ต้องปฏิรูปเพื่อความ อยู่รอดในระยะยาวแล้วก็การมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจก็คือปฏิรูปการศึกษาเพื่อให้คนมีความรู้มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามา เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจแล้วก็ คุณภาพชีวิตของคนเข้ากับเรื่องที่คุณทนงเขียนไปเลยเรเนซองส์ก็คือการฟื้นฟูยุค
ฟื้นฟู ศิลปวิทยาการ
ชายค่ะซึ่งเอาไว้คราวหน้าคุณทนงมาเล่าให้ฟังดีกว่า
ยุคใหม่ ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย